กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมเมื่อช่วงที่แล้วเราเรียนทำผัดไทยกันไปแล้ว
ครับ
พูดถึงผัดไทยมันก็ต้องมีทรงมีเส้น
หลายเส้นครับพี่ใช่ครับ
มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่
เส้นหมี่
เส้นหมี่เยอะมากมายเลย
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเราจะนึกถึง ก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวมาจากไหนอันนี้น่าสนใจ
แต่เดี๋ยววันนี้แหละครับเราจะเอาความรู้จักรวาลของความเป็นก๋วยเตี๋ยวในแบบไทยๆเล่าผ่านอีกหนึ่งบุคคลนะฮะที่มีความชื่นชอบในความเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยครับเขาคนนี้นะครับเป็นวัยรุ่นผู้ใฝ่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ครับพบกับคุณไกด์รัฐศักดิ์ครับ
สวัสดีคร
น้องไกั
ครับ
บ
ด์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับพี่อาร์ม
คร
ครับ
ครับพี่เท่งสวัสดีครับ
ับ
น้องไกด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เท่งครับ
เท่าที่เรารู้มาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ
มาจากจีน
แน่นอน
ใครเป็นคนนำมา
เออเออ
บ้านเรา
ใครหาบมาเหรอฮะหรือ
เออ
เออ
ว่ามันมาจากโล้สำเภาหรือยังไงฮะ
เออ อ่า
เออ
คือบอกกันก่อนว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ได้มีการบอกมาว่าโอเค มาจากจีนโดยตรงหรือ
อืม
อืม
ทางประเทศอื่นๆโดยตรงแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องอาหารเรื่องเส้นก็จะไม่ไม่ใช่แค่มีแค่จีนนะครับ
ครับ
จะมีเรื่องที่หลายคนนึกไปถึงก็คือจะมีเรื่องของพาสต้า
อ๋อใช่อิตาลี
พาสต้าก็อิตาลี แต่ในความเป็นจีนเนี่ยเราเชื่อว่าทำไมมันถึงเป็นจีน เพราะหนึ่งวัฒนธรรมและความสัมพันธ์และพฤติกรรมการกินของคนไทยกับคนจีนมีความใกล้เคียงกันมาก
อืม
ครับ
อืมอืม
แต่เมื่อกี้พี่อาร์มพูดตอนต้นรายการว่าเฮ้ยเหมือนโล้สำเภามา
เออหรือเปล่า
เออคำตอบคือถูกต้องครับ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่า ในช่วงก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยช่วงเวลานั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จีนเนี่ยเฟื่องฟูสุดคือในสมัยราชวงศ์ฮั่น
อืม
ราชวงศ์ฮั่นเป็นช่วงเวลาที่มีการติดต่อกับโลก โดยเส้นทางสายไหม
ครับ
ที่มันจะไปทั้งจีนด้วยไปแถบตะวันออกกลางด้วย
ครับ
วัฒนธรรมของก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยออกไป รวมถึงการเดินทางมาสู่ประเทศไทยด้วย
อืม
ทีเนี้ยพอมันเริ่มมาเรื่อยๆเนี่ยก็มาอยู่ในสมัยช่วงหนึ่งที่สำคัญก็คือ ในช่วงเวลานั้นเข้ามาในสมัยของอาณาจักรอยุธยา
ครับ
อ่ะดู everything มันเกิดในสมัยนี้หมดเลยนะ
ครบ อืมก็รุ่งเรืองมีการค้าขายต่างประเทศด้วย
นะ ถูกต้องครับ ช่วงแรก คนไทยสมัยก่อนเนาะกินอะไรก็ไม่ถนัดหรอก ชาวบ้านอะนึกง่ายๆ
เปิบไหม
เปิบมือ
อืม
คนไทยสมัยก่อนเราใช้ตะเกียบไม่เป็นนะครับ
เออใช่
กำลังนึกภาพอยู่อย่างที่น้องไกด์ว่าแรกๆเข้ามา
เออ
คนไทยเห็นกินไงวะ
อืมตะเกียบก็ใช้ไม่เป็น
เออ
ไม่เป็นไง
เออ
ใช่ป่ะแล้วมันจะกินพร้อมน้ำด้วยไง
ช่วงเวลานั้นก๋วยเตี๋ยวในไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่แพร่หลายกันมากนัก นึกถึงก๋วยเตี๋ยวของก๋วยเตี๋ยวของจีนนะครับ
ครับ
จะมีเนื้อสัตว์
อืม
หมูเห็ดเป็ดไก่
ครับ
ตอนนั้นคนไทยกินแต่ปลาครับ
อืม
อ๋อ
มันเลยทำให้ในช่วงเวลานั้นนะครับ ทานน้อยมากๆ เพราะหนึ่งมันมีความไม่ถนัด ก็เลยทำให้วัฒนธรรมการกินตอนนั้นก็เลยยังอยู่แบบว่าถ้าเป็นภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าจับกลุ่มเฉพาะบุคคล
อ่ายังวงเล็กอยู่
วงเล็กมากหลายคนก็คิดว่า มันจบแค่นี้ไหม
อืม
ไม่จบแค่นี้ทีนี้มันมีจุดหักเหอยู่จุดหนึ่งก็คือว่ามาในช่วงของจอมพลป.พิบูลสงคราม
อืม
อ่าช่วงเวลานี้แหละเรื่องราวตรงนี้มันน่าสนใจคือบางคนบอกว่าจอมพลป.เนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องและเป็นคุณอุปการของคนที่อยู่ในวงการก๋วยเตี๋ยว
อืม
เอ้า
หนึ่ง ช่วงเวลานั้นเกิดสงครามโลกครับ
ครับ
เนื่องจากว่าช่วงนั้นนะครับเศรษฐกิจเราแย่มากแย่จริงๆการที่เราจะต้องทำให้คนได้อิ่มและมีสารอาหารครบถ้วนตอนนั้นจอมพลป.คิดว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้าเรานำเข้ามาเนี่ย
อืม
ของแพง เราเลยเคยได้ยินไหมครับกินของไทยใช้ของไทยชาติไทยเจริญ
อืม
อืม
คำพูดประมาณเทือกๆนี้แหละ
ยุคอารยะที่มาลานำไทยใส่หมวกห้ามกินหมากอ๋อยุคนั้นเหรอฮะ
เออ เออ บุคคลเหล่านี้ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยในช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยอยากจะส่งเสริมความเป็นไทยมากขึ้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นแค่ step แรกนะครับ เพราะหนึ่งคือทำได้ง่ายหนึ่งอิ่มประหยัดแล้วมันหาของได้ทั้งหมด
ประหยัด
อืม
ว่ากันว่าก๋วยเตี๋ยวในยุคแรกของจีนไม่มีถั่วงอกนะครับ
อ๋อเหรอครับมามีในไทยเหรอฮะ
มันเป็นความบังเอิญคือจอมพลป.ท่านเห็นถั่วงอก ใส่และเอามากินด้วยกันผลปรากฏตบเข้าชาก
เข้ากัน
อร่อย
อ๋อนี่มาจากจอมพล
มันต้องอยู่ด้วยกัน
เออ
ป
คนไทยในช่วงเวลานั้นตามประกาศของจอมพลป.ครับเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นคนไทยมีประมาณแค่สิบแปดล้านคนแต่คิดว่าถ้ากลับไปในสมัยนั้นจอมพลป.สามารถสร้างความต้องการได้ว่าเนี่ยเอาถั่วงอกไปใส่ก๋วยเตี๋ยวและอร่อยอ่ะ
อืม
และถ้าคนไทยสิบแปดล้านคนกินถั่วงอกอ่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างตลาดของสินค้าเกษตรไทยเลยนะครับ
อ๋ออ๋อนี่แปลว่าจอมพลปนำเทรนด์เรื่องก๋วยเตี๋ยวสนับสนุนเลยถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าเป็นภาษา YouTube เขาเรียกว่าเป็นคนสร้างหนึ่งในมาแรง
หนึ่งในมาแรง
หนึ่งในมาแรง
คือ trending อ่ะ
เป็น trending อ่ะพูดทางวิทยุ
อืม
มีสื่อที่ไหนพูดกรอกหูคนไทยหมด
อ๋อขนาดนั้นเลยฮะ
ขนาดนั้นนะครับ
จนคนไทยรู้จักก๋วยเตี๋ยวหนักๆแล้วก็กินกันเยอะๆจากจอมพลปเลย
อืม
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจต่อเนื่องกันมานะครับก็คือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีการแพร่หลายกันไปในหลายพื้นที่เอาเข้ามาอยุธยาก็จริงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คนจีนไม่ได้อยู่ที่อยุธยาอย่างเดียวนี่ครับ
อืม
คนจีนไปทั่วประเทศ
อืม
นครสวรรค์เจอคนจีนไหม
เจอ
เจอภาคเหนือเจอคนจีนไหมเจอ
เจอ
เจอ
ภาคใต้เราเจอคนจีนไหมเจอ
เจอ
ทำให้คนไทยอะครับมีการ adapt ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเข้าไปสู่กับวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ
อ๋อ
เช่นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อืม อืม
เอกลักษณ์คือการซอยถั่วฝักยาวลงไป
ใช่ อืม
อันนี้อันที่หนึ่ง สองก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อืม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ย
อันนี้มาถึงอันนี้ไทยมาอะแดปเองนะ
ไทยมา adapt เอง
อันนี้ไทยสไตล์แล้ว
อ่า
ไทยสไตล์แต่เราก็มีจุดเชื่อมโยงว่าในวัฒนธรรมของคนไทยเรามีการทานเลือดครับอยู่ในพวกแบบลาบดิบแกง
อ่า อืม
อ๋อลาบลู่
อ่อมเลือดสดลู่
ลูก
อ๋อจากเหนือไง
เออลู่ลู่ และที่เขาเรียกว่าน้ำตกอะครับเวลาลาดไปแล้วเนี่ยน้ำตกเวลามันไหลผ่านเชี่ยวแรงๆมันจะเกิดตะกอนแดงๆอะ
อืม
เขาเลยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
โอ
อ๋อมาจากสีของน้ำตกจริงๆตาม
้
เออ
ธรรมชาติ
ตลกไหมพี่
อ๋อเหรอฮะ
ทีแรกทีแรกพี่ยังคิดอยู่ มันมันน้ำตกตรงไหนวะ
มันมายังไง
เออมันน้ำตกแค่แบบเนี้ย
เออ
ก็แค่ทำก๋วยเตี๋ยวใส่เลือด
เออ
แต่พอไกด์มาอธิบายอย่างนี้ใช่เพราะนาน เขาเอาเลือดใส่แล้วก็ลวกหน่อย
ครับ
เออ
ผสมน้ำหน่อย
แล้วก็เทลงมา
แล้วก็เทมา
เออ
มันเหมือนกับน้ำป่าเนี่ย
ที่มัน
น้ำตกน้ำป่าที่ไหลมามันเป็นสีอย่างนั้น
ไหล เออ
อ๋ออู้ต้องเปรียบเทียบอ๋อนี่
เออก็จะ
เออ
คือที่มาของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรียกอย่าง
เออ
ใช่
นี้ฮะ
ไหนๆพูดมาแล้วเนี่ย ผมจั่วหัวเรื่องผัดไทยใช่ใช่ใช่สมมุตินะครับถ้าคุณเป็นจอมพลป.แล้วคุณต้องการทำอะไรก็ตามให้มันแตกต่าง
ผัดไทยไหม เออผัดไทยซะหน่อย ครับ
ผมถามว่าคุณยังจะส่งเสริมให้คนไทยกินก๋วยเตี๋ยวแบบเดิมไหม
ถ้า
มัน
อืม
ทำให้แตกต่างก็ต้องแตกต่างสิ
ใช่มันก็ต้องมีใช่
มันต้องเปลี่ยนสิ
ต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมครับ
อืม
อืม
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเราไม่ต้มอ่ะ เราผัดได้ไหม แตกต่างแล้วนะ
อ๋อ
อืม
เพราะผัดไทยเป็นการต่อยอดวัฒนธรรมการรับประทานก๋วยเตี๋ยว
อืม ครับ
จากก๋วยเตี๋ยวน้ำมารวมกับผัดหมี่
อืม
และมาเป็นผัดไทย
อืม
ถ้าเราจะสร้างอะไรก็ตามที่เป็นชาตินิยมของเราเราต้องถอดแบบและทำให้เป็นของไทย
อืม
จอมพลป.คิดแบบนี้ครับหนึ่ง เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับ
จากที่เป็นเส้นบะหมี่ไม่ เป็นเส้นคล้ายๆเหมือนเส้นจันทร์ อันแรกสองเปลี่ยนจากการลวกเป็นการผัดได้ไหม
อืม
สามคนไทยกินรสจัดนะครับ
อืม
ความเข้มข้นที่ได้มาเนี่ยมาจาก
อืมปรุงเข้าไป
น้ำมะขาม
อืม
อืม
วัตถุดิบต่างๆใช้ของไทยให้หมด แล้วก็ค่อยมาเป็นผัดไทยผัดไทยมันเป็นการแก้ไขปัญหาและเป็นการใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปจนทำให้ผัดไทยเนี่ย เป็นหนึ่งในอาหารที่ทุกคนนึกถึงเขาว่ากันว่าถ้าช่วงเวลานั้นผัดไทยมันไม่เกิดการผัดเนี่ยก็คงไม่โด่งไม่ดังและไม่มาไกลถึงขนาดนี้
โอ้เนาะอุ้ยไม่น่าเชื่ออาหารหนึ่งจานนี่คือผ่านกระบวนการคิดผ่านความต้องการจะทำ marketing ให้คนรู้จักอาหารจานนี้ในสายตาชาวโลก
ครับ
อืม
ผ่านการคิดมาเยอะมากเลยนะฮะจนมาถึงปากเราวันนี้เนาะสืบเนื่องกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
แต่คำนี้นะพี่นะ
เออมันก็มาหลากหลายมาจะเป็นผัดผัดไทยเอาว่าถ้าท่านเบื่อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เบื่อผัดไทย ขนมจีนแม่มาลาเถอะครับ
<laughs> อันนี้เด็ดสุดเลยอ่ะไหนๆพี่ฝากร้านละ ฝากบ้างดีกว่าครับน้องไกด์ครับตอน
โอ้
อืม
นี้มีอะไรให้ติดตามอยู่บ้าง
ผมฝากติดตามด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมด้วยนะครับกับที่มาของประวัติศาสตร์ของสิ่งใกล้ตัวต่างๆเหล่านี้ครับก็ฝากไว้นะครับในเป็นคอนเทนต์ออนไลน์ครับชื่อว่าประวัติศาสตร์บาทเดียวครับในคอนเทนต์ของคุณพระช่วยนั่นเองครับ
โอ
อื้
อยู่ในช่องของเราครับ
ม โอเค
นะวันนี้ก็ได้ความรู้เป็นน้ำจิ้มจะเรียกน้ำจิ้มก็ไม่ได้เพราะมาทั้งชามเลยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะเต็มชามที่มาตั้งแต่โล้สำเภามาจนถึงปัจจุบันได้กินผัดไทยกันเรียบร้อยนะฮะเต็มเรื่องเต็มอิ่มเต็มท้องมากๆต้องขอขอบคุณครับผู้ที่มาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ย่อยง่ายแบบนี้นะครับคุณไกด์รัฐศักดิ์ครับขอบคุณน้อง
อืม
ขอบคุณมาก
ไกด์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณขอบคุณพี่เท่งครับผมพี่อาร์มครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ
ช่วงหน้าครับเรามีบทเพลงนะครับจาก ยี่สิบ ปีคุณพระช่วยแผ่นดินบรรเลงครับผมเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ เรื่องเส้นนี่แหละ เฮ้ยเส้นใหญ่ มีหรือเปล่าไม่ใช่
อันนั้น คนละเพลงคนละเพลงพี่
คนละเพลงนะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย